สวัสดีจ้าวันนี้เราจะออกในนอกนิดนึงในส่วนของปกติเราเล่าเรื่องฟุตบอลนะแต่วันนี้เราขออนุญาตพูดถึงกีฬาเบาๆที่จริงก็ไม่เบาหรอกกีฬานะคุยเรื่องอื่นบ้างเรียกว่าเป็นการคุยไปเรื่อยๆนะกับลุงนี่แหละจ้า แน่นอนว่าวันนี้คงไม่ใช่ที่สุดของฟุตบอลแต่ว่าเรียกว่าเป็นที่สุดเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความดราม่าทุกคนจะจดจำได้นะว่า เป็นเรื่องของกุนขแมร์จำได้ไหมผมคนอาจจะงงนะแต่เห็นหน้าปกทุกคนน่าจะเข้าใจมันคือมวยไทย vs กุนขแมร์ ซึ่ง มันมีเหตุผลนะเว้ยที่ตอนนี้ทางกัมพูชาเขาบอกว่าเฮ้ยเขามีการแข่งขันชกมวยซึ่งการแข่งขันชกมวยเขาเรียกว่ากุนขแมร์ แล้วกุนขแมร์เนี่ย เอ๊ะทั้งโลโก้ทั้งรูปแบบทั้งอะไรต่างๆนานาทั้ง กติกาพวกเนี้ย ทำไมมันคล้ายมากคล้ายกับมวยไทยมาก ถูกปะนั่นแหละมันมีดราม่าเกิดขึ้นมากมายที่ทุกคนจะเห็นมาช่วงหนึ่งในโซเชียลเนี่ยทุกคนเห็นมาโอ้โหทุกคนจะเอารูปมาเปรียบเทียบกันกุนขแมร์ vs มวยไทยโอ้โหรูปเหมือนกันเหมือนกันรูปคล้ายกันคล้ายกันคล้ายกันแบบนี้มาตลอดถูกปะซึ่งดราม่าตรงนั้นถามว่าเป็นไงต่อมันจบไปเลยหรือเปล่าเปล่าเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะจ๊ะอย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อยๆไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะวันนี้ไม่ใช่ฟุตบอลแต่เป็นเรื่องของกุนขแมร์กุนขแมร์หรือมวยไทยที่เรารู้จักกันนี่แหละ เรามาพูดกันถึงในส่วนของดราม่าที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง คือ กุนขแมร์ก็คือกีฬามวยแต่บอกว่ามวยไทยฉันก็ไม่อยากพูดอย่างนั้นนะเขาบอกเขาไม่ใช่ เราก็คงพูดอะไรแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมล่ะทุกคน ก็ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะเนาะ โอเค เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยคือ กุนขแมร์ทำไมจู่ๆโผล่มาเฮ้ยทำไมจู่ๆถึงตั้งอันนี้เรื่องของเรื่องก็คือกัมพูชาข่าวว่าจะเป็นเจ้าภาพซีเกมปี 2023 ก็คือปีนี้จะจัดเดือนพฤษภาคม เขาตั้งใจจะเปลี่ยนชื่อการแข่งขันชกมวย ย้ำนะการแข่งขันชกมวยเท่านั้นนะ แต่ที่ทุกคน รู้กันอยู่แล้วว่ามวยที่จะจัดแข่งเนี่ยจะเป็นมวยไทย มวยไทยนะก็จะเป็นมวยไทยย่อมมวยไทยง่ายๆเลยใช้เข่าใช้ศอก ได้ใช้เท้าได้ แต่ขออย่าเปลี่ยนเป็นกุนขแมร์แล้วเขาก็บอกว่ากุนขแมร์คือของบ้านเขาแต่ที่บอกเอาโลโก้ต่างๆนานามานี่คือแบบโอ้โหของ ไม่รู้จะพูดยังไงฉันเชื่อว่าหลายๆคนก็ดู <laughs> ดูกันตรงๆนั่นแหละ เขาบอกว่าเอาอ้างว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนต้นกำเนิดศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้ทั้งที่กติกาต่างๆกีฬาชนิดนี้คล้ายมวยไทยมาก กระทั่งสมาพันธ์มวยไทยนานาชาติหรืออิฟมาได้ตัดสินใจไม่ส่งนักมวยไปร่วมแข่งขัน เนื่องจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ IOC ยืนยัน ให้ใช้มวยไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดดราม่าขึ้นเฉยเลย ดราม่าขึ้นเฉยเลยถามว่าดราม่ามันมีแค่นั้นหรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ดราม่ามีแค่นั้นไหมไม่เว้ย แม่งมีอีก มีอีกเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังไอ้เรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรสัญลักษณ์ต่างๆการพูดว่าการอ้างอิงว่าฉันมาก่อนฉันมาหลังอะไรยังไงเรื่องนี้ก็ไปพิสูจน์กันแล้วกันหลักฐานมันมีอยู่แล้วละมันไม่ใช่เรื่องที่ เพิ่งมันไม่ใช่เรื่องเกิดขึ้นเมื่อชาติที่แล้วมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันมีหลักฐานอยู่แล้วในโลกใบนี้ทุกวันนี้มันสามารถดูหลักฐานต่างๆนานาตรงนี้ได้ไม่ต้องซีเรียสอะไรแต่ที่ฉันตลกจริงๆก็คือตรงนี้เว้ยคือฉันไปเจอข่าวมาเดี๋ยวนะแล้วก็อ่านนะ ไลฟ์โค้ชตัวท็อปของเขมรบอกว่าทนไม่ไหวจริงประกาศอัดฉีดหาคนน็อกบัวขาว บัวขาวไงทุกคนรู้จักบัวขาวเนอะบัวขาวคนบ้านเรา เฮ้อโอ้โหบัวขาวบัญชาเมฆของเรานี่เองเรื่องของเรื่อง เขาบอกว่ามันอันนี้เป็นการโพสต์ในโซเชียลนะของทางเขาชื่อว่าสเลจันทร รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาเขาไม่ได้พูดแบบในแนวเขาเรียกนะไม่ใช่พูดในแนวคนนิสัยไม่ดีนะแต่เหมือนแบบเขาหาใครก็ได้ ช่วยหน่อยเถอะมาล้ม ให้หน่อย <laughs> มาล้มบัวขาวบัญชาเมฆให้หน่อย ถ้าล้มได้ คุณสเลเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมอบบ้านให้หนึ่งหลังโอ้โห รถหรูหนึ่งคันและให้เงินสำหรับใช้จ่ายเป็นเวลา10 ปี เฮ้ย สุด ยอด สุดยอดอ่ะให้ขนาดนี้เลย ซึ่งฉันก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าในโซเชียลอ่ะเขาบอกว่าอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแปลนะขออนุญาตแปลเป็นไทยนะ พอเอาเปิดเขาเป็นกัมพูชาเนาะเราไม่สามารถที่จะ อ่าน <laughs> ภาษากัมพูชาได้ขออภัยด้วยเขาบอกว่าบัวขาวหยาบคายมากเหยียดหยามศิลปะการต่อสู้แบบเขมรผมเป็นคนเขมรใส่เลือดเขมรอยู่บนแผ่นดินเขมรทนไม่ได้จริงขอประกาศให้นักมวยกัมพูชาของเราทราบโดยทั่วกันว่า ต่อยจัดการบัวขาวให้ได้ยิ่งเร็วยิ่งดีอย่าให้ชายคนนี้ดูถูกชาวเขมรไปมากกว่านี้ถ้าชนะผมจ่าย20 ล้านเรียว ถ้าชนะน็อกผมจ่าย40 ล้านเรียวนี่ เยอะแยะมากมายเลยบอกตรงๆเฮ้ย เอาจริงๆเขาโกรธอะไรเราขนาดนั้นวะ หรือมันเป็นแค่แบบเขาเรียกอะไรเป็นแค่การแสดงเพื่อที่จะให้มีดูแบบมี energy กับพนักงานพวกนักเตะ <laughs> ขอไปเป็นพวกนักมวยต่างๆนานาตรงนี้อันนี้ฉันไม่รู้จริง เขาเป็นอะไรทำไมต้องอย่างนั้นเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้บอกตรงๆก่อนไม่แน่ใจจริงๆเรียกว่าบัวขาว หาเรื่องซะแล้ว บางคนบอกโอ้โหสุดยอดจริงถือว่าดีนะถือว่าดีนะเขาคนเนี้ยคนที่เป็นไลฟ์โค้ชคนเนี้ยเขามีผู้ติดตามถึง 1,800,000 คนเลยทีเดียวถือว่าสุดยอดจ้ะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลอย่างหนึ่งเลยเขาบอกคนนี้ เชียตงอูเหรอ เสืบเรื่องมาจาก อ๋อไอ้สเลจันทรที่ฉันพูดน่ะคือเขาให้บ้านหนึ่งหลังรถหรูหนึ่งคันแล้วก็ใช้เงิน10 ปีแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ฉันบอกคือไอ้เชียตองอูนี่แหละเชียตองอูให้20 ล้านเดียวแต่ถ้าชนะน็อกให้40 ล้าน นี่แหละที่เขาโพสต์นี่เรียกว่า2จังหวะเลยนะฉันบอกตรงนะว่ามันมีดราม่าหนักมากเรื่องนี้ บางทีอาจจะไม่ทันไง อาจจะไม่ทันไง สำหรับเชียร์ตองอูเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ลงทุนในด้านอสังหาริมทรัพย์มีบทบาทด้านการเมืองในกลุ่มคนรุ่นใหม่และถือเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังโลกโซเชียลอีกคนหนึ่งของฝั่งกัมพูชาเลยทีเดียวอีกทั้งยังเคยออกหนังสือแนวไลฟ์โค้ชจนขายดีติดอันดับในประเทศมาแล้ว ฝ่ายบัวขาวบัญชาเมฆก็ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดในการโพสต์ว่าขอพูดอีกครั้งนะครับ บัวขาวเองเป็นคนไทยแท้ๆไม่ใช่คนกัมพูชามาอยู่ที่เมืองไทยแต่มองว่าเฮ้ยได้ดิบได้ดีได้ดื่มกำพืชในละคุณแผ่นดินเดิมบัวขาวเป็นคนไทยเชื้อสายกุยและไม่ได้อับอายว่ามีชาติพันธุ์นี้คนในไทยมีหลากหลายมีหลากหลายชาติหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายศาสนามีทั้งไทยเชื้อสายจีนไทยเชื้อสายมอญไทยเชื้อสายยวนไทยเชื้อสายลาวคนไทยเชื้อสายตะวันออกกลางคนไทยเชื้อสายอินเดียและอื่นๆอีกมากมาย และถึงแม้คนไทยเชื้อสายกัมพูชาก็ตามทุกคนก็เป็นไทยทั้งสิ้นภูมิใจในความเป็นไทยและเราให้เกียรติคนประเทศอื่นๆครับใครเป็น แปลเป็นกัมพูชาได้ก็แปลให้เขาเข้าใจทีนี่มันดราม่าจริงเรื่องนี้มันดราม่าหนักมากมันไม่หมดแค่นี้นะ เอาบอกก่อนมันไม่หมดแค่นี้นะ มีอีกเยอะมีแบบมีโผล่มาเยอะแยะมากเลยดราม่าเต็มไปหมดเลย โอ้ มีตัวละครโผล่มาบอกว่ามวยเขมรแห่งยุคนี้คนนี้เก่งพอจะคว่ำบัวขาวได้ เฮ้ยคนนี้คือใคร เดี๋ยวดูก่อนนะคนนี้คือใครเนี่ยมวยไทยปะทะ กุนขแมร์นี่มันสุดๆจริงๆนะเอาจริง โอ้โห เดี๋ยวใครเนี่ยสุดยอด โอ้โหใคร สุดยอดนักมวยของกัมพูชาพรมสำนังตอนนี้เหมาะในการต่อสู้กับบัวขาวมากที่สุดเอาแล้วบัวขาวมันจะยังไงเนี่ยไม่รู้จะยังไง เอาแล้วต้องบอกว่าเขามีสถิติดีนะคนนี้นะ โอ้โหพรมสำนังสถิติชนะนาชก117 ครั้งชนะ112 ครั้งเสมอ3 ครั้งแพ้2 ครั้งโอ้พระเจ้า พระเจ้าเอาแล้วมึงเอาแล้ว ดูสิว่าจะยังไงไม่รู้แหละบอกตรงว่าไม่รู้จะยังไงตื่นเต้นเรียกว่าตื่นเต้นคนนี้ก็คงจะได้อาจจะเจอกันในสักวันหนึ่งในสักวันหนึ่งคงได้เจอกับบัวขาวบัญชาเมฆของเราแหละในสักวันหนึ่งแน่ๆเลยโอเคถามว่าเมื่อกี้ก็มีแบบนายทุนใช่ปะ ท้า นายทุนท้าให้ต่อยบัวขาวอันนี้ก็เป็น นักชกจะต่อยจะขอต่อยกับบัวขาว และอีกอันนึงโอ้โหอันนี้คือไม่รู้จะพูดยังไงจริงนะฉันคิดนะว่า บัวขาวมึงไปทำอะไรใครหรือเปล่าเอาจริง อันนี้เพิ่งโพสต์สดๆร้อนๆเลย เขาบอกว่า เน็ตไอดอลเขมรประกาศจะแต่งงานกับคนที่ต่อยชนะบัวขาว อย่างนี้เลยเน็ตไอดอลเขมรนะเว้ย กระแสมวยไทยปะทะกุนขแมร์นี่มันสุดตีนจริงๆ สุดๆน่ะโอ้ โห เขาบอกเลยว่า ข่าวจากประเทศกัมพูชารายงานว่ายาดาเป็นเน็ตไอดอลคนดังของเขมรได้ประกาศผ่าน Facebook ที่เล่นที่จริงกูว่าไม่ที่เล่นจริงหรอไม่รู้แหละอาจจะไม่จริงแหละแต่ว่าขอให้ได้พูดอ่ะ บอกว่าถ้าใครชนะบัวขาวได้ฉันจะยอมแต่งงานด้วยไม่เอาสินสอดสักแดนเดียวฉันจะรักและเคารพไปตลอดชีวิตโอ้โหพระเจ้า โอ้โหคนตามเยอะมากคนโอ้โหคนดูเยอะคือแบบพีคอะพีคเลยฉันไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลย มันเกิดอะไรขึ้นที่ฉันรู้มาก็บัวขาวก็มีเชื้อสายแต่ก็อย่าลืมนะมันคือเชื้อสายมันเรื่องปกติบางคนก็เป็นไทยเชื้อสายเยอรมันไทยเชื้อสายแอฟริกันอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายมหาศาลเรื่องปกติอะเนาะ ฉันก็พูดไม่ถูกว่ายังไงนะเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนนะณตอนนี้นะก็ รอบสัปดาห์ที่ผ่านมากัมพูชาเจ้าภาพซีเกมครั้งที่32ระหว่างวันที่5ถึง17พฤษภาคมนี้ประกาศจัดแข่งขันกุนขแมร์ที่เป็นศิลปะประจำชาติของตนเองแทนที่จะกลายเป็นการแข่งขันมวยไทย ทำให้ไทยและอีกหลายชาติในอาเซียนยืนยันว่าจะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันจนกลายเป็นประเด็นร้อนไปทั้งโซเชียลล่าสุดบัวขาวได้โพสต์ทาง Facebook ของเขาเองยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับกุนขแมร์หรือประชาชนชาวกัมพูชาแต่ปัญหาคือ อยากวอนให้ผู้ใหญ่ในวงการมวยกัมพูชาจ่ายค่าตัวที่ไปชก 2.2 ล้านให้ด้วยโดยบัวขาวระบุว่าบัวขาวไม่ได้มีปัญหากับกุนขแมร์หรือประชาชนชาวกัมพูชาแต่อย่างใดแต่ติดปัญหาก็คืออยากวอนให้ผู้ใหญ่ในวงการมวยของกัมพูชาเมตตาช่วยติดตามค่าตัวที่ไปต่อยที่กัมพูชารายการล่าสุด World Fight Tournament ที่ยังคงค้างจ่ายอยู่อีก 2.2 ล้านบาทขอโอกาสนี้ความอนุเคราะห์ด้วยนี่ไงเห็นไหมมันก็มีเรื่องมีราวกันตลอดฉันบอกแล้วมันดราม่าจริงๆนะ เอาเป็นไงวันนี้ไม่ใช่ฟุตบอลแต่เป็นเรื่องของมวยสนุกนะเล่าให้ฟังก็สนุกนะโอ้โหเรื่องสนุกมากแล้วมันจะเป็นยังไงในส่วนของกุนขแมร์จะไปในทิศทางไหนก็เดี๋ยวตามไปดูกันอีกทีหนึ่งวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า